สวัสดีค่ะ เป็นที่รู้กันดีนะคะว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ ผิวรอบดวงตาถึงเป็นผิวที่สำคัญที่เราจะต้องให้การดูแลเพื่อทำให้ดวงตาของเราสวยอยู่เสมอค่ะ รอยย่นรอบดวงตาเป็นปัญหาอันหนึ่งที่กวนใจ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวเด็กหรือผู้สูงวัย เราจะมีวิธีอะไรบ้างในการที่จะป้องกันรอยย่นรอบดวงตาไม่ให้มาเยือนเราเร็วก่อนวัย หรือถ้ามีรอยย่นเกิดขึ้นแล้ว เราจะมีวิธีดูแลรักษาหรือทำให้มันลดเลือนไปได้อย่างไร วันนี้ในช่วงคุยกับหมอเรามาหาคำตอบกันค่ะ
ปัญหารอยย่นรอบดวงตาเกิดจากอะไร
รอยย่นรอบดวงตาเกิดได้จากหลายสาเหตุค่ะ เวลาที่คนเราเนี่ยมีอายุเพิ่มมากขึ้น โครงสร้างแถวแถวรอบดวงตาเกิดการเสื่อมตามวัยไปหลายอย่าง เริ่มตั้งแต่ชั้นแรกสุดของเรานะคะ ก็คือผิวหนังชั้นบนสุด ผิวหนังชั้นนอก ผิวของคนที่อายุเยอะขึ้นก็จะมีอาการแห้งกร้าน แล้วก็เกิดกระด้างหรือมีขุยได้ เมื่อผิวเกิดความแห้งกร้านขึ้น ก็จะมีริ้วรอยที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น ผิวหนังในชั้นหนังแท้ที่เป็นที่อยู่ของคอลลาเจน และกรดไฮยาลูริกแอซิดทั้งหลายเนี่ยก็จะเสื่อมสลายและก็บางลง ทำให้เวลาเราขยับผิวหน้าหรือขยับผิวเนื้อบริเวณรอบดวงตาหรือกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตา จะทำให้เห็นรอยย่นชัดขึ้น หรือที่เรียกง่ายๆว่าตีนกานั่นเองค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นแล้วเนี่ยความหย่อนยานบริเวณนี้อาจจะทำให้เกิดถุงใต้ตา หรือเกิดร่องโบลึกรอบดวงตาที่ทำให้เราดูแก่ก่อนวัยมากขึ้นได้ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นรอบดวงตาไม่ใช่ปัญหาที่รักษาได้ง่ายๆนะคะ เพราะจะเกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ
รอยย่นรอบดวงตามีกี่ชนิด
ที่จริงแล้วรอยย่นรอบดวงตาเราแบ่งง่ายๆเป็นสองประเภทค่ะ อันแรกก็คือรอยย่นที่เกิดจากการขยับของกล้ามเนื้อ ซึ่งกรณีนี้เนี่ยดูง่ายมากๆเลยนะคะ คือถ้าเวลาเราอยู่เฉยๆเราจะไม่เห็นรอยย่นหรือริ้วรอยนั้น แต่เวลาเรายิ้มเราขยับหน้ามีการหัวเราะเมื่อไหร่รอยย่นนั้นจะมา อันนี้เราเรียกว่ารอยย่นที่เกิดขณะที่มีการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อบนใบหน้า รอยย่นแบบที่สองก็คือรอยย่นที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะมีการขยับแสดงสีหน้าหรือไม่ กลุ่มพวกนี้ถึงแม้เราจะทำหน้าเฉยๆ ก็จะเห็นเป็นริ้วรอยอยู่รอบดวงตาอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วแนวทางการรักษาของรอยย่นรอบดวงตาทั้งสองวิธีนี้แตกต่างกันค่ะ
วิธีการรักษารอยย่นรอบดวงตาทำอย่างไร
วิธีการรักษาหลักๆของรอยย่นรอบดวงตาก็แบ่งตามประเภทของการเกิดรอยย่นหรือชนิดของรอยย่นรอบดวงตานั่นเองค่ะ ถ้าเป็นรอยย่นรอบดวงตาที่เกิดจากการขยับของกล้ามเนื้อ ถ้าอยู่เฉยๆไม่เห็นรอยแต่ขยับเมื่อไหร่เกิดรอย อันนี้รักษาได้ง่ายๆเลยค่ะ เราสามารถใช้สารโบทูลินัมท็อกซินฉีดรอบๆดวงตาทำให้กล้ามเนื้อขยับน้อยลง พอกล้ามเนื้อขยับน้อยลง เราก็จะเห็นริ้วรอยน้อยลง ซึ่งอันนี้เป็นวิธีการรักษาที่ได้ผลค่อนข้างดี แต่ในกรณีที่รอยย่นนั้นเกิดอยู่ถาวร ไม่ว่าจะมีการขยับสีหน้าหรือแสดงสีหน้ายิ้มหัวเราะหรือไม่ ก็เห็นรอยย่นชัดเจนแล้ว อันนี้จะลำบากหน่อยค่ะ สามารถรักษาได้โดยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ วิธีที่หนึ่งคือเราใช้สารเติมเต็มหรือที่เรียกกันง่ายๆว่าฟิลเลอร์ ซึ่งเป็นกรด hyaluronic acid ฉีดตามบริเวณที่เป็นร่องนะคะ ซึ่งการฉีดแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่องดูตื้นขึ้น ผิวหนังบริเวณรอบดวงตาดูชุ่มชื้นขึ้น วิธีที่สองที่ทำได้คือการใช้เลเซอร์หรือคลื่นความถี่วิทยุ กรอผิวเป็นส่วนๆ กรอผิวบริเวณรอบดวงตาทำให้เกิดแผลเล็กน้อย กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตาเรียบเนียนขึ้น แน่นอนค่ะว่าวิธีกลุ่มนี้เนี่ยจะทำให้เกิดแผล แต่ก็สามารถสร้างคอลลาเจนได้อย่างถาวร ไม่เหมือนกรณีของการฉีดฟิลเลอร์ที่จะต้องมีการเสื่อมสลายไป ซึ่งโดยส่วนใหญ่ฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดผิวหนังบริเวณนี้อาจจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงหก เดือนเท่านั้น แต่การใช้เลเซอร์หรือเครื่องมือใดๆก็ตามที่กรอผิวบริเวณรอบดวงตา จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และทำให้ผิวหนังเนี่ยเกิดหนาขึ้น และทำให้ผิวด้านบนเนี่ยดูดีและริ้วรอยลดลงค่ะ
สามารถป้องกันการเกิดรอยย่นรอบดวงตาได้อย่างไร
สำหรับท่านที่ยังไม่มีริ้วรอย แต่อยากจะชะลอไม่ให้ริ้วรอยรอบดวงตามาเร็วเกินไปนะคะ แนะนำดังต่อไปนี้ค่ะ เราควรจะมีการให้ความชุ่มชื้นหรือดูแลผิวบริเวณรอบดวงตาอย่างสม่ำเสมอ โดยการล้างหน้าหรือล้างผิวบริเวณรอบดวงตาให้สะอาด ในกรณีที่เราแต่งหน้าเราอาจจะต้องใช้เครื่องสำอางหรือครีมล้างเครื่องสำอางพิเศษทำความสะอาดรอบดวงตา อย่าระคาย อย่าทำให้เกิดการระคายเคืองรอบดวงตา ซึ่งจะเป็นที่มาของริ้วรอยรอบดวงตาได้ ขั้นที่สองก็คือเราจะต้องเลือกใช้ eye cream หรือมอยเจอไรเซอร์สำหรับผิวรอบดวงตาอย่างเหมาะสม ทาให้สม่ำเสมอเช้าและก่อนนอน จะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นมีความชุ่มชื้น และไม่เกิดริ้วรอยค่ะ ท้ายที่สุดของสุดท้ายซึ่งก็สำคัญเช่นเดียวกันก็คือการใช้ครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยโดนแดดเยอะๆ อาจจะทำให้ผิวรอบดวงตาเกิดริ้วรอย เกิดสารอนุมูลอิสระ เป็นที่มาของจุดด่างดำและร่องลึกได้ การทำลายคอลลาเจนก็เกิดจากแสงแดดเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเราไม่อยากจะมีริ้วรอยรอบดวงตา หรือริ้วรอยบริเวณอื่นบนใบหน้ามากเกินไป ล้างหน้าให้สะอาด ใช้ครีมบำรุงหรือมอยเจอไรเซอร์อย่างเหมาะสม และทากันแดด รับรองว่าริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาจะไม่มาเร็วก่อนอายุที่ควรจะเป็นแน่ค่ะ ถ้าปฏิบัติตัวได้ตามคำแนะนำดังกล่าวข้างต้นนะคะ เราก็จะสามารถมีดวงตาที่สวยสดใสอ่อนวัยอยู่ตลอดเวลา และเป็นหน้าต่างที่แท้จริงของดวงใจได้ค่ะ ในช่วงนี้ก็ขอพักกันสักครู่นะคะ แล้วมาพบกันช่วงหน้าในช่วงนานาสาระน่ารู้ต่อไปค่ะ กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการกันนะคะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรานำคำถามที่ถามทิ้งไว้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต มาตอบคำถามกันในรายการค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่านะคะ
อายุ สิบห้า ปีค่ะ ต้องการเพิ่มความสูง ต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
จริงๆ แล้วความสูงของคนเราแต่ละคนถูกกำหนดจากหลายอย่างนะคะ อันดับหนึ่งก็คือจากพันธุกรรม ซึ่งเรามักจะดูความสูงของคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นหลัก อันที่สองก็คือสภาวะแวดล้อม การรับประทานอาหารและการออกกำลังกาย ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเราจะสามารถสูงได้จนถึงช่วงวัยรุ่น แต่เมื่อเกินไปกว่านั้นแล้วเราอาจจะต้องหยุดสูงละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากจะรู้ว่าเรายังจะสูงต่อไปได้หรือไม่ ก็ควรมาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยการปรึกษาเฉยๆ จะไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะทางแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็จะให้ทางเลือกในการรักษาในกรณีที่ยังสามารถกระตุ้นความสูงได้ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนไข้เป็นรายๆไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาอายุรศาสตร์ด้วยค่ะ
ดิฉันโดนแมวกัดได้สามวันแล้วค่ะ กลัวจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้า ยังไม่ได้ไปฉีดยาเลยค่ะ เพราะตอนนี้เป็นประจำเดือนอยู่
ถ้าถูกสุนัขหรือแมวกัดนะคะ แนะนำให้รีบไปรักษาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านทันทีเลยค่ะ โดยไม่ต้องรอเวลา จริงๆ แล้วการมีประจำเดือนไม่ใช่ข้อห้ามของการฉีดวัคซีนนะคะ การที่เราไปพบแพทย์โดยเร็วเนี่ย นอกเหนือจากจะช่วยประเมินความเสี่ยงของการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าแล้ว จริงๆ แล้วเนี่ยยังเป็นการทำความสะอาดแผลเพื่อลดการติดเชื้ออื่นๆตามมาด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมค่ะ
อยากทราบว่ามีวิธีรักษาอาการตาเขอย่างไรแบบไม่ใช้เวลานาน แล้วค่าใช้จ่ายไม่มากคะ พอดีเป็นมาตั้งแต่เด็กโดนเพื่อนล้อมาตลอดค่ะ
การรักษาตาเขนะคะ จริงๆ แล้วมีหลายทางเลือกเลยค่ะ ตั้งแต่การบริหารกล้ามเนื้อตาไปจนถึงการผ่าตัด ซึ่งการเลือกทางรักษาแต่ละวิธีเนี่ยแนะนำให้ปรึกษาจักษุแพทย์ เพราะขึ้นอยู่กับสภาวะและความรุนแรงของการตาเขของคนไข้แต่ละรายไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาด้วยนะคะ
อายุ สี่สิบ ปีค่ะ ด้วยงานที่ทำมีความเครียดมากพักผ่อนน้อย ผิวหน้าแห้งดูอ่อนล้า เหนื่อยง่าย เลยซื้ออาหารเสริมมาทานของพีโนแคร์ค่ะ อาทิตย์ต่อมาเริ่มคันมือคันเท้ามาก ปวดแสบปวดร้อน แต่ไม่มีผื่น คันผิวหนังในเนื้อค่ะ มีผื่นขึ้นเวลาเกา ตอนนี้เริ่มหยุดแล้วค่ะ แต่จะทำอย่างไรถึงจะทราบว่าเราแพ้สารสกัดตัวไหนคะ
โดยส่วนใหญ่นะคะ อาหารเสริมแต่ละชนิดที่มีขายในท้องตลาด มักจะมีส่วนผสมของสารหลายๆอย่างรวมๆกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเวลาที่เรากินเข้าไปแล้วเราสงสัยว่าเกิดอาการแพ้ บางทีอาจจะบอกไม่ได้ทันทีว่าแพ้สารตัวไหนในอาหารเสริมโดยรวมอันนั้น ควรจะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อมาทำการทดสอบ แต่ยังไงก็ตามเมื่อเรากินอาหารหรือยาเข้าไปแล้วเกิดผื่นในลักษณะดังกล่าวนะคะ ควรจะต้องหยุดทุกอย่างก่อน เสร็จแล้วเนี่ยให้รีบมาพบแพทย์เพื่อทำการตรวจประเมินต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายโภชนาการโรงพยาบาลศิริราชและภาควิชาตจวิทยาด้วยนะคะ
แฟนผมทำออรัลเซ็กให้ แต่เหมือนแฟนจะเป็นเริมที่ปาก หลังจากนั้น สี่ วัน ผมมีอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ไปหาหมอได้ยาฆ่าเชื้อมาทานหนึ่งอาทิตย์ อาการดีขึ้น และตรวจปัสสาวะทั้ง ยู เอ และ ยู ซี แต่ผลปกติ แต่หลังจากนั้นผมได้สำเร็จความใคร่ด้วยตัวเอง ทำให้มีอาการแสบหลังปัสสาวะ อยากทราบว่าผมมีโอกาสเป็นเริมในท่อปัสสาวะ หรือว่าอักเสบธรรมดาครับ ผมไม่มีตุ่มใส ไม่มีหนอง ปัสสาวะใสไม่ขุ่นครับ
ในกรณีที่มีอาการเป็นเริมนะคะ จะต้องมีลักษณะของตุ่มน้ำใสและแตกเป็นแผลและมีอาการปวดแสบปวดร้อนหรือแสบมาก แต่จากอาการที่คุณบอกมาเนี่ยน่าจะเหมือนกับท่อปัสสาวะอักเสบมากกว่าค่ะ ยังไงก็ตามเนี่ยแนะนำว่าถ้าไม่มั่นใจควรจะมาตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จะได้รับการวินิจฉัยและการรักษาที่ถูกต้องค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาด้วยค่ะ ก็ครบแล้วนะคะกับคำถามจากทางบ้านที่ถามกันมาในวันนี้ หากท่านผู้ชมทางบ้านอยากให้เรานำคำถามของท่านมาตอบในรายการ ก็รบกวนทิ้งคำถามไว้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท siriraj online ดอท เน็ต ทางทีมงานของเราจะไปเลือกคำถามที่น่าสนใจ และหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ มาตอบคำถาม และเอามาตอบในรายการกันอีกทีค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราช รับรองว่าสนุกสุขภาพดีมีสาระถ้าท่านอยากชมรายการของเราย้อนหลังก็สามารถติดตามได้ตามลิงก์นี้นะคะ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ